สวัสดีทุกท่านเราสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับเกม Gran Saga เป็นคลิปนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็วันนี้เราจะมา ตั้งแต่ไลฟ์สดวันก่อนนะครับ เราไม่สามารถผ่านไอ้บอสกระจกได้นะครับ บอสเจ้าหญิงกระจกนะครับ แล้วก็ เราจะมาแก้แค้นเจ้าบอสกระจกนะว่าเราจะ รอดกับบอสกระจกเมื่อผม ไปพยายามตีไปตีมานะครับ ผมรู้สึกว่า ผมใกล้จะผ่านบอสกระจกแล้ว แต่เวลาหมดก่อนนะครับ เราจะมาแก้แค้นบอสกระจกกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็จะข้ามในเรื่องไป มา เอาครับ มาครับ เราจะมาแก้แค้นบอสกระจก ด้วยกัน นะครับ เริ่มต้นผมรู้สึกแล้วครับว่าช่างทำไง
すごい力。
ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องลากไอ้
あの大波のよう。
พ่อหนุ่ม เดี๋ยวนะ เตีย
大地の力で。
อันนี้แหลกนะครับ
力を貸して。
ถอยครับ เราลากตรงนี้มานี่ครับ แล้วก็ลากตรงนี้มานี่ เขาปล่อยแท้งเราตายครับ ไม่ได้แท้งตายนะ แท้งเรา damage เท่าไปยิงไป
俺に任せて。
วอลิสวาเซโก หลบก่อนครับ
俺が倒す。
อันนี้เราต้องเล็งบอสอย่างเดียวนะครับ เราทุบไปครับ เราทุบไป ทุบไป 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 ทุบไป
これでやっと私たちのペースで戦えるわ。
ตรงนี้บอสจะงานนะครับ เราก็งานทางอื่นครับ บอสงานทางนี้แล้วก็ทำแบบนี้ครับ บอสทางนี้แล้วก็ นี่ครับ วิธีการที่ผมได้สูตรมา แต่เราไม่ต้องหลบก็ได้นะ จะเสียเวลาตอนใช้ อันนี้ครับท่านี้ครับ เราต้องเอาเพื่อนมาครับ แล้วก็
例の大波が来るぞ。
กด skill ปล่อยครับ ครับ ปล่อยครับ ฟูครับ ไปครับ
大地の力で。
ครับ เราก็ ตีท่าเดิมครับ หลบด้วย skill เพื่อนอยู่ข้างหลังไม่เป็นไรครับ บอสจะเล็งเราอย่างเดียวครับ ตอนนี้ ครับ
こっち見て。
ครึ่งหลอดครับตอนนี้ครึ่งหลอดแล้ว
俺に任せ。
ครับติดตามครับติดตามแล้วก็กดออน
死のみがあなたたちの安息となるでしょう。
กดไปครับ เราต้องเล่นเวลาครับตอนนี้ เราแรงอยู่ครับเราแรงอยู่ มันเล็งไม่เล็งฉันแล้วอ่ะ เรามาน้ำหมดแล้วมาหมด
許されるとでも思っているの？
จะผ่านแล้วลืม ตรวจมานะครับเราก็ตายแล้วครับ
海があなたたちの墓場。
อันนี้เราต้อง โอ้โหลืมเลย หลบครับหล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 บดีกว่า
耐えられるものなら耐えてみせなさい。
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเราลืมเติมมานา เราใหม่ครับมานาเราลืมเติม แต่ว่าผมคิดว่ามานานี่ ผมลืมตลอดเลยนะ เอาใหม่ครับเมื่อกี้เราเกือบผ่านบอสแล้วแต่มานาหมดพอดีครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะแก้แค้นด้วยเอามานาไปคืนนะครับ ผมว่าผมใส่มานาครบแล้วนะ ครับแก้แค้นครับ ต้องใส่มานาก่อนนะครับ มานาผมมันมีเยอะแต่ไม่ใส่เลย
あなたの力になりたいです。弾は十分よ。
นะครับไปลุยครับเริ่มลุยเลย
行くぞ。
ผมใส่มานาแล้วนะ เกมไม่ save mana ให้ผมเลยผมเบื่อตรงนี้แหละครับ
かな人々
เกมไม่ save mana ให้โอ้ยมานามีต้อง 300-600 กว่าแล้วเนี่ย
命が惜しくないの。まるであの大波のような。
俺に任せて。
隠れて見え
อันนี้จะพุ่งอีกครับ มานี้ครับ น้องมานี่ ปล่อยแท้งเราไปครับ ปล่อยแท้งเราไป
守れる力。
แทงเราตีแรงอยู่ครับ ผมปั่นแทงมาแล้ว หลบได้ครับหลบได้ ถ้าเราไม่อยากโดน damage เยอะ
あなたたちの墓場よ。
ๆเล็งบอสครับเล็งบอสอย่างเดียวครับตอนนี้
モンスターが出てきた。
เอาละครับ ทุบครับทุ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 บ ทุบอย่างเดียวครับทุบทุบทุบแล้วทุบไป แล้วก็เป่าปีครับ
誰に逆らおうとしない。
これでやっと私たちのペースで戦えるわ。
หลบครับ หลบครับ หลบอย่างเดียวครับตอนนี้ ตอนนี้บอส เกือบครึ่งหลอดแล้วครับ ติดตามครับแล้วกด on ไปให้หมด
波と共に消えなさい。
กดปล่อยครับ
大地の力で俺に任せ。
เยโร่ ครึ่งหลอดนะครับ ติดตามครับแล้วก็กด on เอา
海があなたたちの墓場よ。
ผมกด W แล้วครับ นี่คือปัญหาบอทนะครับบอทไม่ตีอ่ะ แล้วบอทปัญหาคือนะครับเนี่ยน้องก็ตายแล้ว ปัญหาคือบอทไม่เดินครับบอทเดิน auto ไม่ได้อ่ะ บอทไม่หลบให้อ่ะนี่ตายหมดแล้วครับเราต้องเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ปัญหาคือบอทไม่เดินมาเมื่อกี้ มันแหลกตรงร่วงมันกระตุกกระตุกนะครับไม่รู้มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่เซิร์ฟนะ ping ผมก็มีปัญหานะครับอันนี้ผมใช้เน็ตดีนะ เอาใหม่ครับเดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่ผ่านแล้วก็จะเป็นคลิป อันนี้นะครับคลิปตลกตลกนะ ไม่ตลกหรอกนะ เอาละครับไปครับ ไม่มามานานผมจะมา ทิ้งตั้งหนึ่งอันไป
すごい力。
ครับ
侵入者は排除する。
まるで
นี่ครับบอดมันเดินกลับอ่ะ
あの大波のようだ。
ผมงงเลยไม่ตีอ่ะ บอดไม่ตี งงมาก อันนี้มันนี่
俺が倒す。守れる力を。
ครับ
大地の力で。
耐えられるものなら耐えてみせなさい。
เตรียมครับเตรียมครับเตรียม ตีบอร์ดอย่างเดียวครับ
モンスターが出てきた。
ครับทุบครับ ทุบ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  ทุบไป หนึ่งทีครับ
流れに逆らおうとしないで。
これでやっと私たちのペースで戦えるわ。
จบครับ ลบ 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 ครับน้ำมาแล้วครับ ถอยครับ
許されるとでも思っているの？
ปล่อยฟูครับ
大地の力で必ず守る。あなたに任せます。
ถ้าปล่อยหวานได้นะครับเราปล่อยตีเลยก็ได้ เราไม่ไหวเราแทง เรายืนได้อยู่ครับตอนนี้ เลยครับ ถอยครับ
海があなたたちの墓場よ。
อ่อนไว้ครับ ไปครับติดตามครับกดฟู
大地の力でこっちだ。大地は
津波の中でもがくがいいわ。
俺に任せてくれ。
許されるとでも思っているの？
ตอนนี้บอสเริ่มใช้โหมด ulti แล้วครับโหมดอันมานา ที่ทำ damage ตรงที่บอสใช้อันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ครับ
波のよに崩れ去りなさい。
กดฟูครับ ไปครับ ตอนนี้เราต้องตีบอลให้ตายครับเทอร์นิโอ ไม่รู้ผมจะทำได้หรือไม่รอติดตามชมตอนต่อไป กดติดตามครับ
津波の中でもがくがいいわ。
กดฟูครับไปครับ
津波の中でもがくがいいわ。
บอสมีฮิวครับตอนนี้ กดออนครับ บอสเหลือนิดเดียวครับตอนนี้
消えなさい。
กดฟูครับไปเร็วครับไปเร็ว
許されるとでも思っているの。
อันนี้เราไม่ต้องสนอะไรแล้วครับเราสนแค่เราผ่านตีบอลให้หมดครับ เอาครับกันแล้วครับกันแล้วครับบอลล้มแล้ว
解放
เรียบร้อย พอเร็วเวลาเสียวมาก
お祝いのバジリスク蒸しを作ろう。
あ、なんでもないわ。
ฮ่า เรียบร้อยครับ จบบอสไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาดู story อันนี้ครับ
やっぱりキース。
じゃあ。
そういえば妹さんは。
いつラグナデアに出発するんですか？
わしはここに残らせてもらうよ。
ここで調査ですか？
好奇心旺盛な妖霊だからね。
なんで？
神殿の守護者がいた空間、そこに何があるのか気になってね。
永遠に閉じ込められるかもしれないじゃない。
わしを疑ってるのかい？お前さんの師匠なのにね。
やっとまた会えたのに。どいてカルト。
らしくねえぞ、落ち着け。ああ、俺たちは戻らなくてはいけない。
ナマリエ、分かっておくれよ。
絶対帰ってきてよ。
<laughs> ではまたね。
ครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เมืองครับ เอาละครับ เราจบเนื้อเรื่องบทที่ 4 นะ อันนี้ 4 นะ ในเรื่องบทที่ 4 นะครับ เรียกว่า โอ้โห หนักหน่วงมาก
ナマリエ。
ナマリエさん。
はあ、あそこま
でも、
違うわ。あの人。
へ
あれでなんとかして。
やめとけ。
え。
うるせえな。
さあ、教授に伝えに行こう。
นะครับ จบยัง
どうしましょう。
ยัง
今回はどの実績をお疲れ様。
รับของกันครับ เราจบยังครับเรื่อง น่าจะจบแล้วนะจบแล้วครับบทต่อไปบทที่5นะครับเป็นบท เป็นบท เรียกว่าอันนี้บทอันนี้เดี๋ยวเราค่อยเล่นนะ เขาว่ายากนะครับ โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยกับเนื้อเรื่องบท แห่ง บทที่ ยากที่สุดนะครับในที่เราเล่นมานะ ก็ ติดตามชมบทที่5ภายในวันไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์วันที่5นะครับ
怒られたくねえなら神殿に戻ればいいだろ。
ก็ปั่นตัวแท้งเลย ไป damage ที่เต็มที่แล้ว ก็วันนี้ มีเพียงแค่นี้ครับกับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเราจะไปถ่ายรูปแล้วปิดคลิปนี้ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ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  นี่ครับถ่ายรูป
<laughs> なんだそれは。
นี่ครับ เรียบร้อยครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย